ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว มอด PC Mod นะครับอ่า มอดอะไรหลายรอบแท้ละอ่าก็เป็นมอด PC Mod นะครับ เป็นมอด PC ครับเป็นมอดของยังไงอ่ะมันจะเอามันจะมีของของ PC ครับ PC แล้วทำไมมีแต่คำซ้ำๆอ่ะโอเคครับก็มันจะเป็นมอดที่เนี่ยครับมีของของ PC ครับก็เป็นแบบเหมือนในคอมอะครับอ่าก็แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนนี้เป็นเป็นข้างหน้าก่อนโอเคครับก็นี่ครับก็อย่างอันนี้ก็แป๊บหนึ่งบล็อกก่อนดีกว่าโอเคครับก็จะมีนี่นี่เพิ่มเข้ามาครับนี่มีดินอะไรสักอย่างไม่รู้ครับอ่าดินอะไรไม่รู้แล้วก็เอาแป๊บหนึ่งมี end stone brick อ่า slime block อ่าอันนี้อะไรเนี่ย prismarine คืออะไรวะไม่ได้เล่นคอมซะด้วยสิโอ้ยบล็อกอะไรนักหนาครับอ่าก็เป็นบล็อกของคอมครับเลียนแบบจากคอมครับก็ดูครับอ่าก็ผมก็ไม่รู้ครับอันนี้อันนี้เหมือนใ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 นที่มันมีปราสาทอยู่ใต้น้ำอ่ะใช่ป่าวะพวกเนี้ยใช่ป่ะเออผมก็ไม่แน่ใจครับอ่าก็เป็นที่อยู่ของอะไรนะที่มันอยู่อยู่ในน้ำอะอะไรวะเออรู้สึกว่ามีไข่มันด้วยครับนี่นี่ครับมีไข่ของสัตว์ต่างๆที่อยู่ในคอมครับนี่แม่มดก็มีครับอ่าแป๊บหนึ่งถึงอันไหนแล้วล่ะเฮ้ยอันไหนวะครบแล้วมั้งอ่าแล้วก็มี name tag ครับอ่าก็คือเอาไว้ตั้งชื่อครับอันนี้ก็อะไรไม่รู้แล้วก็ลูกธนูอ่ารสชาติต่างๆครับก็เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆครับแล้วก็มี fireball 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 อ่าก็เป็นคล้ายๆดาวตรงดาวตกครับอ่ามาดูนี่ก่อนนี่เป็น witch นะครับแม่มด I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  อีกแล้วโอ้มันเป็น texture pack นี่ว่ะโอเคเป็น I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  โอเคนี่ก็เป็นนี่ guardian เออ guardian ครับอ่า guardian เด็กก็ตายโอเคแล้วก็ horse ม้าครับนี่ hot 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 ร้อนครับอ่า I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  อะไรนักหนาวะไม่ไม่ตายโอเคอันนี้เป็นสักอะไรวะน่ะสสคูเลอร์ผมไม่เคยเล่นคอมด้วยดิผมก็ไม่ทราบครับมันคือตัวอะไรวะโอเคผมก็ไม่รู้ครับ Endermite อ่า Endermite หรือ Endermite ไม่รู้ครับน่าจะไม้โอเคนี่ก็เป็น fireball นะครับอ่าก็เป็นดาวตกครับก็ไม่มีดาวตกเนาะก็ที่มันมาจากไอปากาโฮอะไรหรือเปล่าฮะที่มันออกมาจากปากอะไรปากอ่ะเออโอเคครับก็อ๋อลูกธนูใช้งี้เองโอ้ผมก็อะไรที่เอาไว้ยิงนะครับก็ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าใช้ยังไงอะแต่ผมกดแล้วมันก็ได้เอฟเฟกต์อะแป๊บหนึ่งครับโอเคนี่คืออะไรวะอ๋อดำน้ำอันนี้คือจัมป์โอ้โห strength โอ้ยไม่ใช่ดิคืออะไรวะเอาอึบมองกลางคืนนี่คือทนไฟใช่ป่าวะนี่คือ speed อันนี้คือ regen โอ้โหเยอะแยะครับโอเคก็ลองมาใช้ได้ครับอ่าอย่างอื่นก็มีครับแป๊บหนึ่ง นี่กระจกหลายสีครับ นี่อันนี้ก็มีอะไร banner ไว้ banner อะไร orange อะไรสักอย่างนะครับ อ่า ผมก็ไม่ทราบครับ ก็เอาไว้แปะแปะหรือเปล่า เอาไว้แปะตามผนงผนังอะไรมีอันนี้มั้งน่าจะนะครับ โอเค ก็มาลองเล่นกันได้ครับ โอเค อ่า แล้วก็นี่ครับกระจกหลายสีครับ อันนี้ปกติจะมีแค่ไอ้สีนี้ ไอ้อันนี้มันมันคนละชื่อกันอีกแล้ว มันคืออะไรวะ มันมีคนละชื่อกันอีกแล้วอ่ะ เออ แล้วก็สีดำใช่ป่ะ น้ำเงิน น้ำตาลฟ้าเทา โอ้ เยอะแยะชิป อ่า เอาแค่นี้พอ โอเค นี่ เป็นไงล่ะกระจกสีเขียว อ่า ก็เหมือนแบบในคอมเลยครับ อ่า โอเค ก็ให้ความรู้สึกเหมือนในคอมครับ นี่ สีฟ้าก็มีครับ แบบหนึ่ง โปะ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  โอเค สีฟ้า สีเขียวใช่ป่ะ สีหญ้าเลย glass โอเค สีน้ำเงินบ้างครับ โอ้โปะโปะโปะโอ้ สีน้ำเงินครับ โอเค นี่สีดำครับ อืม ใช่ป่ะ อันนี้ อ๋อ มันคืออะไรนะ ที่มันเอาไว้เหมือนแบบวางๆแล้วมันพุ่งไปบนฟ้าอะไรแบบนี้ป่ะ อ๋ออ๋อ มันคืออะไรนะ เบคอน มันเนื้อหมูป่ะวะ <laughs> ไม่ใช่วะ โอเคครับ ก็อ่ะ มันอย่างอื่นก็มีครับ ผมคงรีวิวแค่นี้ครับ โอเคครับ ก็โหลดกันได้ครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้ครับ ก็วิธีลงก็นี่ครับ กดแบบหนึ่งเอาออกดีกว่า โอเค กดไขควง เอาค้าง อืม โอเคครับ อ่า วิธีลงนะครับ ก็นี่ครับ กดประแจครับ นี่ตรงนี้ กด Launcher Option นะครับ โอเค แล้วก็ให้นี่ครับ ตอนแรกจะปิดนี้ Manage Add-on ให้ปิดไปเลยครับ เพราะว่ามันจะค้างครับ Toolbox อ่ะ แอป Toolbox ที่ไว้เสกของครับ มันจะค้างนะครับ เวลาใช้ mod นี้ครับ โอเค อ่ะ ขั้นแรกครับ ก็ให้เปิดตรง Texture Pack ครับ แล้วก็ลงครับ ลง Texture Pack อ่ะ ตอนแรกยังไม่มี กด Select ครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดครับ นี่ ไฟล์ Texture Pack จะชื่อ PC Mod Texture Texture ครับ .zip โอเค กดไปครับ อ่า แล้วก็ให้เปิด กดเปิดตรงเนี่ยครับ Enable Mod พี อี Script Support นะครับ โอเค ก็เนี่ย ตรงนี้ครับ โอเค มันลั่นหน่อยเมื่อกี้เนี่ย ตรงเนี้ยครับ ให้กด เอ้ย ไม่ใช่ ให้กดเปิดตรงนี้ครับ เนี่ย เนี่ย Enable Mod พี อี Script Support ครับ กดไป โอเค แล้วกด Import นะครับ กด Local Storage นะครับ โอเค กดนี่อยู่แฟ้มดาวน์โหลด โอเค นี่ครับ แฟ้ม นี่ไฟล์ชื่อนี้ PC Mod วี หก by Hojo Hojo อะไรสักอย่างนะครับ โอเค ถ้ามันลงแล้ว Error ก็ให้กดออกไปหน้านี้ครับ อ่า กดออกไปหน้านี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ไปลง mod ใหม่ครับ อ่า ถึงจะนั้นได้ครับ เพราะว่ามันให้ลง texture pack ก่อนนะครับ อ่า ถึง mod จะไม่ error นะครับ โอเค โอเคครับ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ แน่ก็รอครับ รอ ใจเย็นครับ รอโหลดนี่ เล่นได้แล้ว โอ้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย โอ้ย